ออกจากตม.มานะคะ ก็จะเจอป้ายนี้ แล้วก็เจอ Asiana Airlines เขาจะมี cosmetic กับน้ำหอมเนาะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆ จะมีทั้ง CU แล้วก็ G25 คือของกินก็มีตามทางเรื่อยๆนะคะ Air Star Avenue แวะกรอกน้ำแป๊บ Transfer left and right เราอยู่ gate ไหน
34
34ไปฝั่งนี้ แต่ถ้าอันนี้ไป gate ที่ 100 ฮุนไดอพาร์ตเมนต์ เอ้ย ไม่ใช่
เครื่องสำอาง
ฮุนไดดีพาร์ตเมนต์
แฟชั่น ห้าง
มองบลังก็มา สตักบาร์
วนไหม ไปไหน
สตาร์บัค ดูดิ ราคาชาเขียวกี่บาท นี่ ก็นี่ไง มันมีแค่นี้ มัทฉะ from เจจู ไม่ได้โซเอา อันบน 6.5 อันกลาง 6.1 อันเล็ก แล้วก็ 7.1 ใหญ่ อันเล็ก 6.1 6,000